คือ เราต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้สังคมเราไม่ทำบุญใช่แน่นอนแล้วส่วนหนึ่งที่ประชาชนญาติโยมฆราวาสในฐานะศาสนาพุทธอย่างพวกเราเนี่ยไม่อยากทำบุญในปัจจุบันเพราะอะไรเพราะเรามาเจอพระที่ทำชั่วทำเลวบ่อยๆซ้ำๆแล้วเรายึดโยงไปที่อะไรศาสนาเรายึดโยงไปที่พระสงฆ์เป็นหลักบ้านเราเนี่ยติดมากเลย ชอบให้คนเนี่ยไปทำบุญกับพระไปช่วยไปอะไรกันไปบริจาคอะไรกันเยอะๆยิ่งตำแหน่งเยอะๆต้องจ่ายเยอะๆต้องถวายมากๆตำแหน่งเจ้าว่าต้องได้เงินก่อนต้องได้ทุกอย่างก่อนยิ่งมีตำแหน่งเจ้าคุณพระราชาคณะอะไรก็แล้วแต่ต้องได้เงินเยอะๆต้องถมเข้าไปมากๆมีค่าตำแหน่งมีค่าเงินเดือนมีค่าอะไรต่างๆค่าเต็มไปหมดจะนิมนต์ไปทีนึงโอ้โหต้องมีการกำหนดจะนิมนต์ระดับนี้ไปได้ต้องใส่ซองเป็นหมื่นนะถึงจะนิมนต์ไปได้จะมาใส่พันสองพันสามร้อยสี่ร้อยท่านไม่ไปนะ มันก็มีเฉพาะบางรูปนะไม่ใช่ว่าทุกรูปเนี่ยมันเลยเกิดความเสื่อมศรัทธาคนเลยไม่อยากไปวัดวาอารามแต่ถามว่าวัดวาอารามที่ดีมีไหมมีพระที่ดียังมีไหมมีแต่ด้วยความที่เรามีความเชื่อกันมาแบบนี้ไงว่าทำบุญกับพระประเภทไหนก็ได้ก็ได้บุญเหมือนกันหมดก่อนหน้านี้กูเคยด่าไว้อะเห็นป่ะอาจารย์เคยด่าไว้ว่าทำบุญกับพระต้องเลือกที่อาจารย์พูดว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าทำบุญกับพระต้องเลือกทำบุญกับพระที่เป็นเนื้อนาบุญแก่เราต้องเป็นพระที่ดีแล้วตอนนั้นทัวร์ก็ลงอาจารย์ฉ่ำเลย ว่าเนี่ยไม่มาสอนใครมาสอนพระพุทธเจ้าสอนที่ไหนว่าทำบุญต้องเลือกต้องเลือกทำกับพระที่ดีทำบุญกับพระทำได้หมดแหละไม่ใช่เลยพระพุทธเจ้าบอกว่าทำบุญกับพระทุศีลไม่มีผลมากไม่มีอานิสงส์มากไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่แล้วจะไม่ให้เลือกได้ยังไงทำบุญกับพระทุศีลไม่มีอานิสงส์อ้าวแล้วเราจะไปทำบุญกับพระทุศีลยังคงยืนยันในการทำบุญกับพระทุศีลต่อไปแล้วมันจะเกิดบุญเกิดอานิสงส์ได้ยังไง นี่แหละเป็นความเสื่อมทรามของศาสนารักษาพระชั่วชั่วเร็วๆรักษาพระที่ทำตัวไม่ดีผิดธรรมผิดวินัย อาจารย์ถึงพยายามบอกตลอดเวลาว่าสิ่งที่อาจารย์พูดอยู่ไม่มีอะไรผิดเลยถูกทั้งหมด แต่มันแค่อะไรไม่ถูกใจคนในสังคม เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยคนมันเสื่อมศรัทธาส่วนหนึ่งก็เกิดจากอะไรภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเวลาศาสนาเสื่อมไม่ต้องไปโทษศาสนาอื่นโทษศาสนากันเองนี่แหละ พระพุทธเจ้าบอกชัดเจนว่าทำลายศาสนาจะเกิดขึ้นได้เสื่อมได้เพราะภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็คือพุทธบริษัทสี่เป็นตัวทำลายศาสนาด้วยกันเองแล้วหนักที่สุดก็คือพระเพราะไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยสั่งสอนเอาไว้ สุดท้ายแล้วความล่มจมในศาสนาความล่มจมในคณะสงฆ์ก็เกิดจากพระที่ชั่วๆเร็วๆแล้วไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอาจจะถามถ้าพระคนนี้เกิดความละอายชั่วกลัวบาป เขาต้องออกมาสารภาพผิดตัวเองแล้วสึกกับตัวเองไล่สึกตัวเองไปอะสึกไปตั้งนานแล้วแต่ทำไมยังนั่งปาราชิกอยู่ได้ตั้งนานเรื่องนี้มันเกิดมาตั้งสี่ห้าปีมาแล้วแสดงว่าปาราชิกหรือขาดจากความเป็นพระไปตั้งนานแล้ว แต่ยังทำตัวเองเพราะกลัวว่าออกไปแล้วจะไม่มีเงินแปดแปดแปดเนี่ย กลัวว่าจะไม่มีเงินไปเล่นพนัน ก็เลยอยู่ในฐานะพระจนที่สุดตัวเองเนี่ยไอ้เงินที่ตัวเองหาได้ไม่พอก็เลยไปโกงเอาเงินวัดออกมาเพื่อที่จะมาตอบสนองต่อความต้องการในการเล่นการพนันขันต่อของตัวเอง นี่มันไม่ใช่พระธรรมดานะนี่มันพระแปดแปดแปดเนี่ย มันไม่ใช่เจ้าคุณธรรมดานะไม่ใช่เจ้าคุณชั้นธรรมธรรมดานะมันเจ้าคุณชั้นแปดแปดแปดเหมือนกันเนี่ย มันไปกันใหญ่แล้วเห็นไหมเนี่ยนี่แหละสังคมมันเสื่อมทรามคนเราจะไม่ศรัทธาในศาสนาเพราะมัวแต่ไปให้ใครสนใจคนสนใจกับพระที่ปลุกเสกเลขยันต์พระที่สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาพระที่ทำเครื่องรางของขลังเวลาปลุกเสกกันทีนี่โฆษณาประชาสัมพันธ์เอาพระไปแปะป้ายกันลุยรุ่นรวยร้อยล้านรุ่นรวยแสนล้านให้คนแห่เข้าไปศรัทธาในพระเหล่านั้นตั้งเกจิอาจารย์ขึ้นมาให้โด่งดัง สุดท้ายแล้วเป็นยังไงพระก็ไปทำความเสื่อมเสียเสื่อมหาย มึงดูเอาละกันนะเว็บพนันเนี่ยมันอันตรายขนาดไหนมันบอกว่าเนี่ยพกเครื่องรางของขลังนะเล่นการพนันจะมีเงินมีทองมึงดูนะพระเล่นเองในวัดเลยนะตัวปลุกเสกเป็นคนเล่นเองนะมึงยังไม่รอดเลยโดนโกงไปสามร้อยกว่าล้านเนี่ย มึงคิดว่าจะรอดอะไรเครื่องรางของขลังนั่งเล่นในวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดพระเครื่องขลังที่สุดพระพระเครื่องแพงที่สุดนั่งเล่นอยู่ในที่นั้นเลยอ่ะที่ที่ปลุกเสกเองเลยอ่ะแทนที่มันจะได้เงินมันกลับโดนโกงเงินไปสามร้อยกว่าล้านเนี่ยดูเอาละกันว่าจะรอดไหมอีพวกที่เล่นการพนันมึงคิดดีๆนะที่มึงพกเครื่องรางอยู่พระสารพัดพระเครื่องรางของขลังที่มึงพกกันอยู่เนี่ยจะช่วยให้มึงรอดได้ไงต้นต้นเรื่องที่เสกเนี่ยยังโดนสามร้อยล้านเลยเนี่ยนับภาษาอะไรกับพวกมึงที่มึงแค่พกกันเนี่ยจะรอดเหรอ เพราะฉะนั้นเลิก เลิกอะไรไม่ใช่เลิกศรัทธาแต่เราต้องกลับไปศรัทธาที่ต้นเหตุก่อนคือศรัทธาอย่างอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว ต้องกลับไปศรัทธาพระพุทธเจ้าก่อนนี่เรียกว่าไม่ศรัทธาในพระพุทธเจ้าเราจึงโยกโคลงในพระอริยสงฆ์ถ้าเราศรัทธาพระพุทธเจ้าเราจะเชื่อฟังในหลักธรรมคำสอนของพระองค์เมื่อเราเชื่อฟังในหลักคำสอนพระองค์เราจะรู้เลยว่าพระแบบนี้ควรแก่การลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะ พระแบบนี้ควรแก่การกระทำอัญชลีพระแบบนี้คู่ควรต่อ ลาภสักการะที่เราจัดไว้ต้อนรับ เราจะรู้ได้เลยเพราะอะไรก็เราศึกษามาอย่างดีแล้วแล้วเราจะไม่เสื่อมศรัทธาเพราะเรารู้ว่าไอเนี่ยไม่ใช่พระไอเนี่ยมันแกะแล้วไม่ใช่แกะดำนะไอนี่มันแกะเหลือง เนี่ยเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี่มันแกะแปดแปดแปดเนี่ยเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยหน้าที่เราคืออะไรเราต้องตรวจสอบตรวจตราศึกษาหลักธรรมคำสอนให้ดีให้มั่นคงเราจะไม่เสื่อมศรัทธา จะเสื่อมจากใครก็เสื่อมไปพระชั่วๆเร็วๆก็เสื่อมไปแต่อย่าเสื่อมในพระรัตนตรัยคำว่าพระสงฆ์ ไม่ใช่สงฆ์แบบนี้ไอ้นี่มันไม่เรียกว่าสงฆ์มันเรียกว่าคนชั่วในคราบพระ สงฆ์เนี่ยไม่ใช่สงฆ์ทั่วไปตามวัดวาอารามนั่นเรียกว่าสมมุติสงฆ์ สงฆ์จริงๆต้องเป็นโสดาบันขึ้นไปเรียกว่าอริยบุคคลจึงเรียกว่าสงฆ์สงฆ์แบบนั้นน่ะจะไม่เสื่อมจะไม่เสื่อมจากคุณธรรมจริยธรรม เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรเราอย่าหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งสงฆ์ต้องเป็นสงฆ์ที่ดีเป็นสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญเป็นอริยบุคคลปฏิบัติตามหลักคำสอนทุกวันนี้เราศรัทธาพระเพราะพระมียศมีตำแหน่งแต่พระเจ้าสอนให้เราศรัทธาพระพระต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมมีศีลไม่ใช่มียศ ยศอย่ายุ่งกับเราเลยเราอย่ายุ่งกับยศเลยนั่นคือคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ในปัจจุบันพระกลับขวนขวายในการแสวงหายศลาภชื่อเสียงเงินทองอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิกิเลสตัณหามากมายมหาศาลในการกอบโกยเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของตน ลาภยศยศก็นำมาซึ่งเงินทองมากมายอยากได้ยศวิ่งเต้นหายศกันทุกวันนี้ก็เพราะอะไรเพราะว่าจะได้ลาภสักการะเยอะๆเพราะเงินเวลามันได้มันได้ตามตำแหน่งยิ่งตำแหน่งสูงก็ยิ่งได้ยศมากยิ่งมีเงินมากก็นี่ไงก็เอาไปปั่นปั่นบาคาร่าปั่นเว็บพนันปั่นอะไรกันเพราะมีเงินเยอะเหลือเฟือเวลาว่างมากเช้าเอนเพนอน ก็เลยเวลาอะไรมีเวลาในการปั่นมีความเพียรมากนะแต่เพียรในการปั่นการพนันปั่นสล็อตไม่ใช่เพียรในการเดินจงกรมนั่งสมาธินี่พระยุคใหม่นะมีความเพียรพยายามในการหาเงินมาบำรุงวัดด้วยการไปเล่นการพนันกูเกิดมากูไม่เคยได้ยินคำสารภาพบอกว่าเล่นการพนันเพื่อว่าอะไรเพื่อว่าจะเอาเงินการพนันนี้มาบำรุงวัด มันมึงไม่ได้บำรุงวัดจะบำรุงมึงบำรุงเว็บเว็บการพนันไม่ใช่บำรุงวัดบำรุงผิดที่ผิดทางแล้ว สุดท้ายแล้วมันเดินสู่ความล่มจมล้มเหลวเพราะอะไรไม่มีคุณธรรมจริยธรรมในใจรู้มากแต่ละไม่ได้รู้มากแต่ปฏิบัติไม่ได้นี่แหละเรียกว่าปริยัติที่เป็นงูพิษเรียนกันเยอะแยะศึกษามากมายแต่ปฏิบัติตัวตนเองให้ออกจากกิเลสตัณหาอัตตาตัวตนไม่ได้สุดท้ายก็ลากศาสนาล้มเหลวไปด้วย ศาสนาเสื่อม มันเริ่มต้นเสื่อมจากใจเราไม่ใช่เสื่อมทั้งหมู่คณะหรือองค์กรหรือสังฆมณฑลไม่สังสังฆมณฑลไม่ใช่ เวลามันเสื่อมใจเรามันเสื่อมตอนไหนนั่นแหละเรียกว่าศาสนามันเสื่อมจากใจเราแล้ว ศาสนาจะเสื่อมเสื่อมจากเรามีราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นในใจเมื่อราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นในใจเมื่อไหร่แล้วเราไม่สามารถนำหลักธรรมคำสอนไปดับราคะโทสะโมหะในใจได้นี่แหละเรียกว่าศาสนาเสื่อมเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นศาสนาในใจเราเสื่อมแล้วหรือยังกลับไปตั้งคำถามกับตัวเองดู เราเสื่อมเพราะเรามีราคะโทสะโมหะไม่ใช่เราเสื่อมศาสนาเสื่อมเพราะว่าพระทำผิดทำชั่วทำเลวไม่ใช่พระคนคนเดียวทำลายศาสนาทั้งศาสนาทั้งสังฆมณฑลไม่ได้ยังมีพระดีอีกมากมายดังนั้นพวกเรากันเองก็ต้องช่วยกันขวนขวายในการบอกสอนหลักสัจจะความจริงช่วยกันในการพูดถึงหลักธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าที่ตรงไปตรงมาไม่ต้องหวาดกลัวไม่ต้องหวาดระแวงต่อใครเพื่อกำจัดพระชั่วๆเร็วๆออกจากศาสนาแล้วรักษาพระดีๆไว้ในศาสนาศาสนาจะได้เจริญรุ่งเรืองพระไม่จำเป็นต้องมีเยอะถ้ามีเยอะแล้วชั่วไม่มีก็ได้ แต่พระมีน้อยๆแต่รักษาธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าได้นั่นแหละจะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองต่อศาสนาเพราะเมื่อมีกุลบุตรผู้ศรัทธาในการบวชเข้ามาบวชเมื่อเขาตัดสินใจบวชเข้ามาเขาเห็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาต้องปฏิบัติตามนะย่อมปฏิบัติตามแม้พระมีน้อยบวชเข้าไปใหม่เจอพระน้อยพระน้อยนั้นแต่มีคุณภาพเขาย่อมปฏิบัติตามคุณภาพนั้นแต่พระมีมากมายแต่ไม่ได้เรื่องสักคน เล่นปั่นสล็อตอะไรต่างๆนานารับเงินรับทองทำพิธีกรรมปลูกเสกเรื่องยาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไม่เป็นแบบอย่างแก่พระกุลบุตรที่บวชเข้ามาใหม่ มีมากขนาดไหนก็ทำลายศาสนามากเท่านั้น ดังนั้นอย่าคิดว่าการบวชทีแสนรูปหมื่นรูปล้านรูปพระมีเยอะๆในประเทศแล้วมันจะช่วยจรรโลงศาสนาให้แย่ให้ดีขึ้นมันอาจจะแย่ลงก็ได้เพราะพระที่บวชเข้าไปขาดคุณภาพเรียนอย่างเดียวแต่ไม่ปฏิบัติไม่เกิดประโยชน์ปฏิบัติอย่างเดียวแต่ไม่ศึกษาเล่าเรียนก็ไม่ถึงหนทางที่พ้นทุกข์ได้ดังนั้นต้องศึกษาและปฏิบัติคู่กันไปจึงเห็นผลได้ตามเหตุตามปัจจัยด้วยการไม่จำกัดกาลเวลาในโลกนี้ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือศึกษาและลงมือปฏิบัติสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าลืมกลับมาปฏิบัติที่ตัวเองด้วยจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเราต้องกลับมารักษาใจตัวเราเองทุกอย่างมันจะล่มจมล้มเหลวแค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายเราต้องกลับมาพิจารณาว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรานะแต่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เดินสู่ความล่มจมได้ดังนั้นตัวเราเองจะไม่ล่มจมแบบที่เขาล่มจมตัวเราเองจะระงับยับยั้งมีความถึงความสำรวมระวังมีหิริโอตตัปปะคือความละอายชั่วเกรงกลัวต่อความบาปเราจะไม่ทำสันดานหยาบช้าแบบที่เขาทำเราจะไม่ทำความชั่วความเลวแบบที่เขาทำเราจะไม่ทำความผิดความพลาดแบบที่เขาทำตั้งสติอยู่กับปัจจุบันขณะเอาสติดำรงเฉพาะอยู่กับปัจจุบันขณะวิพากษ์วิจารณ์อย่างพอประมาณไม่ใส่ความรังเกียจเดียดฉันเข้าไปไม่ใส่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายเข้าไปเราพูดทุกอย่างไปตามหลักเหตุผลหลักเกณฑ์หลักการและหลักสัจจะความจริงเท่านั้นก็พอแล้ว ประมาณนี้เนาะ อ่ะใครมีคำถามอะไรไหม อ่ะเมื่อกี้คำถามของช่องเจ็ด
อาจารย์
ยาวมากถามเลย
มันต่อเนื่องค่ะพอดีในเรื่องที่ มีคนที่เป็นพิการเอาเงินไปถวายพระแปดแปดแปดเนี่ยค่ะหนึ่งล้านบาทแล้วขาดบาทเดียวใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเขาไม่รู้แล้วเขาตั้งจิตทำไปแล้วอย่างนี้เขาถือว่าได้บุญไหมคะเพราะว่าทำกับพระทุศีลนะ
เราต้องเข้าใจว่าอย่างคุณลุงเขาชื่ออะไรนะ
ลุงเอี่ยม
ลุงเอี่ยมคนพิการที่ถวายเงินกับพระแปดแปดแปดเนี่ย ถามว่าถวายไปแล้วได้บุญไหมเขาไม่ได้ถวายบุคลิก เขาไม่ได้ถวายเจาะจงเจ้าว่าเขาถวายให้สังฆทาน ให้ทานแก่หมู่คณะสงฆ์ทั้งหมดเป็นหมู่ใหญ่ในวัดวาอารามหรือเพื่อกิจการศาสนาดังนั้นในขณะที่เขาตั้งเจตนาในถวายนั้นเขาได้บุญเรียบร้อยแล้ว มันไม่ใช่มันถอยย้อนกลับไปไปริบบุญกลับคืนมาไม่ใช่เมื่อจับได้ไม่ใช่เขาได้ของเขาไปเรียบร้อยแล้วไอ้นี่มันเป็นเหตุของวิบากกรรมแล้วดังนั้นลุงเอี่ยมเนี่ยไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นใครอยู่ใกล้ๆวัดไร่ขิงดูไลฟ์สดกูอยู่ถือไลฟ์สดนี้ไปให้ลุงเอี่ยมฟังด้วย ลุงเอี่ยมไม่ต้องไปกังวลใจเราได้ทำตามเจตนาของเราแล้วสำเร็จแล้วที่เจตนาเจตนาวันแรกของเราเป็นยังไงวันนี้ตั้งเจตนาเดิมในเงินนั้น ไม่ใช่ว่าไปเห็นว่าพระฉ้อโกงแล้วไปเกิดความเสื่อมเสื่อมสลายแตกทำลายใจตกลงไปเลยว่าโอ๊ยกลัวจะไม่ได้บุญ ลุงเอี่ยมไม่ต้องสนใจสำเร็จทุกอย่างได้ด้วยเจตนาดังนั้นขอให้เจตนาในวันนั้นกับเจตนาในวันนี้ยังคงเป็นเหมือนเดิมเพราะเราถวายเพื่อหมู่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ไม่ใช่ถวายให้กับพระรูปนี้ที่สึกออกไปเรียบร้อยหรือสมี เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือตั้งเจตนาอย่างถูกต้องว่าเงินนี้เราได้มาด้วยความสุจริตแล้วเราเอาเงินสุจริตนี้ในการสละในการให้ทรัพย์นี้ทำบุญแก่วัดที่เราเนี่ยทำอาชีพนี้อยู่ดังนั้นสิ่งที่เราทำย่อมได้ผลมากย่อมได้อานิสงส์มากตามเจตจำนงเจตนาที่เราตั้งไว้ดังนั้นอย่าไปเกิดใจเศร้าหมองเพราะถ้าใจเศร้าหมองตอนนี้แหละอกุศลมันจะเริ่มเกิดแล้วไอ้ที่มันได้บุญไปมันก็ได้บุญไปแล้วแต่ไอ้ปัจจุบันบุญใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเศร้าหมองไปเพราะวิบากที่เราไปรับผลตัวนี้แล้วดันเอาวิบากมาใส่ใจจนเกิดเหตุปัจจัยที่ทำให้เราคิดชั่วคิดไม่ดีขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดรับรู้ไว้ว่าสิ่งที่เราทำไปมันเป็นบุญเป็นกุศลสูงสุดในการใช้ชีวิตของเราแล้ว อ่ะ ตัดวิดีโอไปให้ลุงเอี่ยมฟังด้วยนะ อ่ะใครมีคำถามไหม ไม่มีจะอ่านในกระดาษต่อ
เราจะได้ไม่รู้สึกกันว่าไป
คณะที่จบมาไม่ได้อยู่ในเทรนด์ตลาดแรงงานกลัวตกงานต้องรับมือยังไง เวลาเราจบอะไรมาเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องจบอยู่กับสายงานที่เราจบมาก็ได้ถ้าเรามีความสามารถ อาจารย์เคยเห็นอัยการไปทำงานเป็นการตลาดก็มี ทนายความทำงานเป็นนักโฆษณาก็มีอาจารย์เคยเห็นในทุกวงการมีมีนักศึกษาที่จบมาหมออย่างเงี้ยยังไม่เป็นหมอยังมีเลยจบแพทย์เลยนะหกปีบานะเรียนมาแต่กูไม่เป็นนะหมอกูไปทำอย่างอื่นดีกว่า หมอขายส้มตำอย่างเงี้ยเคยเห็นเจอไหม กูไม่เคยเจอนะ <laughs> กูไม่เคยเจอนะแต่หมอเปิดเปิดร้านอาหารส้มตำใหญ่ๆอ่ะมี มีเยอะเลยที่ไปทำธุรกิจส่วนตัวแล้วมันไม่ต้องเหนื่อยเหมือนหมอไงมันไม่ต้องอดตาหลับขับตานอนแต่เขาไปทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตของเขามีเยอะ ดังนั้นการที่เราจบมาไม่ใช่เทรนด์ไม่ใช่เทรนด์ในการที่เขาทำงานอยู่ในปัจจุบันแต่เราสามารถสร้างเทรนด์ให้เกิดขึ้นในความสามารถของตัวเองได้ เทรนด์ช่วงนี้เขาต้องการอะไรล่ะไปทำความสามารถของตัวเองให้เก่งดิเขาเขาเขาต้องการเทคโนโลยี เราไม่ได้เรียนจบอะไรด้านเทคโนโลยีมาเลยเราไปทำตัวเองให้เก่งเทคโนโลยี แค่นั้นเราก็ได้งานแล้ว ง่ายๆไม่ต้องไปซีเรียสทำให้มันมีประสบการณ์ขึ้นมาพัฒนาศักยภาพเราดูเสียจารย์เนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับไอทีหาเลยเลยตัดคลิปเมื่อก่อนกูก็ตัดไปป่วยจนมามาตัดไอ้จิ้มมาตัดให้อย่างเงี้ย ก็จะมีคลิปลงเป็นไวรัลสิบล้านยี่สิบล้านอีนี่ตัดเท่านั้นนะไม่มีใครตัดเลยมันตัดอยู่คนเดียวเนี่ยจริงๆควรรับมันเข้าบริษัทโฆษณานะ มันไม่มันไม่ธรรมดานะปั้นช่องอาจารย์มาสามล้านสามได้ก็เพราะมันนะจะจะบอกให้ ทุกวันนี้ถึงบอกว่าช่องเนี่ยไม่ใช่ช่องอาจารย์แล้วเป็นช่องมันนะมันจะปิดช่องอาจารย์ตอนไหนก็ได้นี่มันยังขู่อาจารย์ถ้าผัวมันจับได้นะมันจะปิดไลฟ์มันจะปิดเฟซบุ๊กอาจารย์ มันจะปิดเพจไม่ต้องมีใครติดตามอีกเลย เออเนี่ยสุดท้ายแล้วเพราะอะไรบางทีมันไม่จำเป็นต้องชำนาญหรือจบในเรื่องที่ตัวเองทำมาก็ได้แต่เรามีความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องนั้นๆได้ไหมก็ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ อาจารย์เนี่ยทำงานเก่งด้านการตลาดมาเมื่อก่อนก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องรู้เทคโนโลยีนี่แต่อาจารย์เก่งตรงที่ว่าอาจารย์ใช้คนเป็นอาจารย์เลือกคนมาทำงานให้ตัวเองได้คนเก่งไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องแต่หยิบเอาคนเก่งกว่าตัวเองมาทำงานให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้อีนั่นแหละเก่งสุดเพราะอะไรมันหยิบฉวยเอาคนเก่งกว่าตัวเองอะมาทำงานให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้อีคนเก่งสุดนะยังนั่งรับเงินเดือนอยู่เลยแต่ไอคนที่จ่ายเงินเดือนให้คนที่เก่งสุดได้คิดดูแล้วกันว่ามันดีขนาดไหนเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง แต่มันอยู่ที่ว่าเราสามารถบริหารจัดการทุกอย่างให้อยู่ใน control อยู่ในกิจการงานที่เราจะบริหารจัดการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ไหมตัวนั้นต่างหากคือตัวสำคัญ เพราะฉะนั้นเป้าหมายในการไว้วางไว้ในชีวิตของเราสำคัญไหมเป้าหมายก็สำคัญแต่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นจนเกินไปจนนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนในชีวิตเรา เราแค่บริหารจัดการไปตามเหตุมันจะถึงก็ถึงไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็ตั้งเป้าหมายใหม่ต่อไป ค่อยๆแก้ไขไปพัฒนาไปเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ได้มันจะเกินกว่าเป้าหมายมันจะได้มากกว่าเป้าหมายมันจะน้อยกว่าเป้าหมายหรือมันจะเสมอกับเป้าหมายสุดท้ายแล้วเราก็ยึดมั่นถือมั่นในอะไรไม่ได้เท่านั้นหน้าที่เราคือสร้างเหตุปัจจัยไปตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้นเอง ให้คนยืมอย่างอาจารย์เนี่ยจะไม่ได้จบมหาปริญญานะ จริงๆคนสอนธรรมะควรเป็นมหาปริญญานะคนที่จบมาได้ศึกษาธรรมะมาโดยตรงหรือควรจะต้องเป็นคนที่บวชมานานแล้วมาสอนอย่างเงี้ยแต่อาจารย์ไม่ได้จบอะไรมาเลยนะแต่ทำไมอาจารย์สอนธรรมะจนโด่งดังมีชื่อเสียงมาทั้งประเทศได้ทั้งที่อาจารย์เป็นนักการตลาด และอาจารย์ก็อาจจะ ใช้การตลาดในการที่เอามาบริหารจัดการในกิจการงานเพื่อตัวเองมีชื่อเสียงโด่งดังเหรอ ก็ใช่แต่อาจารย์ก็ไม่ได้คิดนะว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จ อาจารย์ก็ไม่ได้คิดนะว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จ อาจารย์ก็ไม่ได้คิดนะว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จ เอามันก็ต้องมีบ้างนึกออกป่ะเจออะไรอ่ะ อาจารย์ถามว่ามีนักการตลาดคนไหนบ้างว่าเนี่ยอันเนี้ยเต็มตัวเลยพวกเรากำลังจะดังแล้ว มีไหมไม่มีมันดังเพราะว่ามันวางแผนอยากให้ทุกคนมันอยากให้แผนการตลาดตัวเองดังแต่คำถามมันจะดังได้ไหม มันไม่ใช่ทุกแผนที่มันจะดังแล้วมันไม่มีใครคาดหวังให้หรอกมันจะดังทำไปมันไม่ปังมันเป้วก็มีถูกต้องป่ะเยอะแยะมากมายที่เป้วโดยมากมันจะเป้วมากกว่าปังด้วยซ้ำทั้งชีวิตบางคนทำการตลาดมาทั้งชีวิตปะปังครั้งเดียวอ่ะ เป้วมาทำตลอดทั้งชีวิตก็มีแล้วปังครั้งนี้ครั้งเดียวที่เหลือก็เป้วต่อไปเรื่อยๆด้วยซ้ำไปมันไม่ได้หมายความว่าต้องประสบความสำเร็จทุกครั้ง เราดูได้เลยว่าบริษัทดังๆที่มันทำอะไรออกมาโฆษณาน่ะ มันไม่ได้คิดนะว่ามันจะดัง มันคิดแค่ว่ามันทำไปมันจะได้ยอดขายอยากได้เงินทองแต่ปรากฏว่าอาจารย์สอนธรรมะใครจะคิดว่าตัวเองดังอาจารย์ไม่คิดว่าตัวเองจะดัง แต่จู่ๆมันดังในข้ามคืนเดียวอ่ะมันปังขึ้นมามันเปรี้ยงขึ้นมาโดยที่อาจารย์ทำของตัวเองอย่างเงี้ยมาตลอดแต่การตลาดที่แน่นอนอยู่อย่างหนึ่งคือทำต่อเนื่องซ้ำๆทำซ้ำๆทำต่อเนื่องนั่นแหละวันหนึ่งมันจะดังได้แน่วันหนึ่งมันจะประสบความสำเร็จแน่นอนนั่นแหละคือสิ่งที่แน่นอนเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องเรียนจบมาแล้วมันถึงจะสำเร็จได้ตามสายงานนั้นๆไม่เกี่ยวไม่ตรงสายหรอกแล้วเวลาเราจบมาเวลาไปทำงานจริงไอ้ที่เรียนมาก็ไม่ใช่เอาไปใช้ได้ ตั้งแต่อาจารย์เกิดมาหลายคนบอกว่ามันต้องเรียนนะเรียนมันยังเอาไปกูไม่เคยใช้อะไรได้เลยไม่เคยเอามาใช้ได้ แต่มันเอามา adapt ได้ไหมได้นั่นเรียกว่าเอาองค์ความรู้มาประมวลผลร่วมกันแต่มันเอาความรู้ทางด้านการตลาดมาทำการตลาดอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้นะมึงต้องเอาทุกความรู้ในวิชาการทุกอย่างสังคมเอ่ยเศรษฐศาสตร์เอ่ยอะไรเอ่ยมันต้องเอามาหมดเลยคณิตศาสตร์เอ่ยมันต้องใช้ทั้งหมดในการทำหนึ่งงานหนึ่งธุรกิจเพราะฉะนั้นการเรียนเจาะจงเพียงอย่างเดียวแล้วหวังว่าจะทำงานเฉพาะสายงานนั้นด้วยความเชี่ยวชาญชำนาญไม่ได้นะมันเป็นไปไม่ได้สุดท้ายแล้วมันต้องผนวกรวมทุกๆอย่างเข้ามาจึงประสบความสำเร็จได้ไม่งั้นในองค์กรมันจะมีแผนกบัญชีไว้ทำอะไรอ่ะมันจะมีแผนกการตลาดไว้ทำอะไรมันจะเป็นแผนกการเงินไว้ทำอะไรมันจะเป็นแผนกวิจัยไว้ทำอะไรอ่ะมันจะมีแผนกสารพัดแผนกไว้เพื่ออะไรก็เพราะว่ามันต้องใช้ทุกๆอย่างในการผนวกรวมให้เป็นหนึ่งองค์กรที่สมบูรณ์บริบูรณ์เพราะลูกค้าเราไม่ใช่ลูกค้าที่ เป็นกลุ่มเป้าหมายที่จบสายงานด้านใดด้านหนึ่งแต่เป็นความหลากหลายของกลุ่มเป้าหมาย แม้เราจะมี target group เราชัดเจนทุกอย่างชัดเจนหมดก็ตามแต่สุดท้ายแล้วความชัดเจนนั้นก็เปลี่ยนแปลงอีลูกค้าวันนี้ชอบกินน้ำชายี่ห้อเนี้ยยี่ห้ออะไรอะ ม่อนชาม่อนชาหรือม่อนชา ม่อนชาอันนี้ของเราเองใช่ไหม จ่ายค่าโฆษณากูด้วยนะ อย่างนี้ชาม่อนชาเนี่ยม่อนชาเปิดอยู่ที่ไหนเปิดอยู่ที่นี่เหรอ
ไม่ครับมีหกสาขาตอนนี้
โอ้มีตั้งหกสาขาเลยเหรอมึงต้องจ่ายค่าโฆษณากูแล้วแหละ ตอนแรกมีกี่สาขาตอนไปเจออาจารย์มีกี่สาขา
ตอนที่เจออาจารย์สาม
โอ้นี่มันขยายไปสามเหรอเนี่ยโหไม่ธรรมดาเว้ยมันรวยแล้วเว้ย มึงระวังภาษีให้ดีนะ <laughs> เพราะเวลาที่เราเราอย่างเรามีเมื่อกี้จะพูดอะไรลืมไปแล้ว เออมั่นฉาจะพูดเรื่องอะไรเมื่อกี้เนี่ย อร่อยกูรู้แล้วแต่หมายความไม่หมายความว่าจะจะพูดอะไร เราเรา มึงก็พูดแต่ชาตัวเองให้นะไม่ได้พูดอะไรที่กูเราจะพูดเลยสักอย่างเดียว การตลาดมาทำไมวะเมื่อกี้ดูสิลืมเลยจะพูดอะไรว่าจะไปถามอยู่ เออ target group ของเราเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคนที่กินม่อนฉะเนี่ยมันจะต้องชอบชารสชาตินี้ไปตลอด มันไปเจอร้านอื่นมันชอบยี่ห้ออื่นก็ได้ แม้แต่เป็น loyalty นะมันเป็นแบรนด์ loyalty เราแล้วก็ตามมันภักดีเรามากเลยนะแต่บางทีมันไปเจอรสชาติอร่อยกว่ามันเดินหลบร้านเราไหมหลบแต่มันหลบด้วยความเกรงใจถูกต้องป่ะเพราะมันกลัวเราจะเรียกมันไง มันเคยชินอ่ะเหมือนเราเคยกินกะเพราไก่ร้านเนี่ยกินอาหารร้านเนี่ยตลอดเวลาสนิทกับแม่ค้าไงวันหนึ่งมีคนไปบอกว่าอาหารร้านนี้อร่อยมากอยากจะไปชิมมึงกล้าไปไหม ไม่กล้าแต่จะไปไหมกูจะไปแต่มันถามมันร้านมันติดกันมันจะไปยังไงอ่ะกลัวว่าไปเห็นเดี๋ยวอีนี่ด่าอีกเพราะมันมีความภักดีอยู่อย่างน้อยเรายังได้ความภักดีกับเขาอย่างน้อยว่าสุดที่สุดเดี๋ยวก็กลับมา เนี่ยสุดท้ายแล้วแม้แต่กลุ่มลูกค้าเราที่มันชัดเจนขนาดไหนก็ตามมันก็ยังเดินหลุดออกจากชีวิตเราไปได้ทุกอย่างมันเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงแม้เราจะโฟกัสลูกค้าดีขนาดไหนก็ตามสุดท้ายลูกค้าก็ยังเปลี่ยนแปลงมันยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้เลยเพราะลูกค้าเรามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงตามความเชื่อเปลี่ยนแปลงตามความเห็นเปลี่ยนแปลงตามความพอใจชาเราสีเหลืองอุ้ยวันนี้กูไม่ถูกกับสีเหลืองกูไม่กินชาวันนี้แล้วกันกูกินอย่างอื่นดีกว่าวันนี้อย่างเงี้ยมันก็มีโลโก้ร้านเราสีอะไรเขียว วันนี้มันเกิดไม่ถูกโฉลกกับสีเขียวขึ้นมาวันนี้กูจะไม่เดินเข้าซื้อชาร้านนี้กูจะไปซื้อชาร้านที่เป็นสีแดงแทนอย่างเงี้ยก็เป็นได้ถูกต้องป่ะมันเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปตามกระแสของวัตถุนิยมของสังคมในปัจจุบัน คำถามคือเราจะไปโฟกัสอยู่จุดๆเดียวได้ไงเราจะไปโฟกัสกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเดียวได้ยังไงเพราะฉะนั้นหลักการตลาดที่มีการโฟกัสกลุ่มลูกค้ากลุ่มหลักกลุ่มสำคัญอยู่กลุ่มเดียวเนี่ยบางทีก็อันตรายแล้วนะ อันตรายแล้วนะ เอ้าเหรอโอ้ต้องไปแล้วเหรอเนี่ย
สิบเอ็ดโมงห้านาที
อ๋อยังมีเวลาอีกนิดหน่อย เราต้องออกที่นี่กี่โมงสิบห้าเนี่ย
ยี่สิบครับเดี๋ยวเผื่อเขาถ่ายรูปด้วยครับอาจารย์
พวกจะถ่ายรูปไปเหรอ ถ่ายเหรอ อ๋ออ่ะอีกสองคำถามสุดท้าย ให้คนยืมเงินแล้วเก็บดอกเบี้ยจะบาปไหมครับ ก็ไม่ได้บาปถ้าเป็นข้อตกลงกันไม่ได้ไปช่อฉนช่อโกงมา แฟนมีอายุรุ่นพ่อด่าแฟน แฟนมีอายุรุ่นพ่อ ด่าแฟนอ๋อด่าแฟนจะบาปไหมคะถ้าทะเลาะกันก็ไม่ด่ามันไม่ได้บาปมันเป็นมันเป็นมันเป็นผัวมึงอ่ะ คือมันเป็นผัวเมียกันมันไม่ใช่พ่อถูกต้องป่ะมันแค่รุ่นพ่อแต่มันก็เป็นผัวมึงไงเออมึงก็ต้องแยกแยะนะไม่งั้นมึงก็ไม่ต้องไปเอามาทำมาผัวไปเอามาทำพ่อแล้วอย่าด่ามันแค่นั้นเอง นับถือมันแบบผัวแล้วนับถือมันแบบพ่อล่ะถ้านับถือมันแบบผัวก็สามารถด่าได้ตามปกติตำหนิติติงกันตามธรรมผิดก็ว่ากันไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกเพราะมันอยู่ในฐานะของสามีภรรยา หลังแผ่นดินไหวตึกต้องซ่อมคนเช่าก็ย้ายออกรายได้หายวันนี้ขอสามตัวหน่อยค่ะ มึงเป็นเจ้าของหอพักเหรอ ก็ซ่อมไปตามเหตุตามปัจจัยสามตัวไม่ได้ช่วยอะไรแปดแปดแปด สามตัวกูว่าถ้าออกมาที่ฮาเลยนะ ขำกิ้งลิงกับหมาแล้วกูบอกให้ มหัศจรรย์เลยนะถ้าออกมาจริงๆแล้วก็วันนี้พูดบ่อยด้วยนะ อ่ามีคำถามอะไรไหมน้อง
อาจารย์คะทำไมถึงลาออกจากการเป็นการตลาดเพราะหนูก็ทำการตลาดหนูอยากฟังว่า passion อะไรที่ทำให้อาจารย์ออก
อยากไปทำของตัวเอง อาจารย์มีแบรนด์แบรนด์ตัวหนึ่งของตัวเองที่เรียกว่าละมุนลิ้นฟินนม กับที่เราทำชานี่แหละ ชื่อที่อาจารย์ตั้งตอนนั้นใช้คำว่าแบรนด์ละมุนลิ้นฟินนมมีเพจด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ปิดเราก็เปิดไว้อย่างนั้นแหละแต่ก็ทิ้งไว้ไม่ได้ทำอะไรมานานมากแล้ว เราก็วางแผนการตลาดทุกอย่างเราจะไปทำแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นแต่ปรากฏมันไม่ประสบความสำเร็จ เราก็เลยขวนขวายในการหาอย่างอื่นทำต่อไปก็ทำไปเรื่อยไปสุดท้ายแล้วมันไปลงอยู่ที่การดูดวงไง ไปลงอยู่ที่การดูดวงดีที่สุดเพราะเรามีความรู้เรื่องการดูดวงตั้งแต่สมัยงานประจำอยู่แล้วเราอยากรวยเร็วแต่ความสามารถไม่ถึงแต่อยากรวยกูก็เลยไปวิ่งว่ายทุกอย่างเพื่อสำเร็จสุดท้ายก็เจ๊งอยู่ดีไม่ได้ช่วยอะไร มันก็เลยยิ่งคิดได้ว่าสุดท้ายมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองไม่ได้มีใครโดนบันดาลได้สุดท้ายก็ต้องกลับมาทำด้วยตัวเองจนในที่สุดก็มานั่งดูดวงกันแหละถึงเริ่มประสบความสำเร็จเริ่มที่จะมีเงินมีทองกลับมาตั้งหลักตั้งฐานได้ แล้วก็เป็น ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยจนในที่สุดมาปฏิบัติจนเดินออกจากความเห็นผิดเหล่านี้ได้ นักการตลาดทุกคนจะมีหัวอยู่หัวหนึ่งคือกูต้องกลับไปทำของคนอื่นของตัวเองให้ได้เพราะกูทำให้คนอื่นรวยได้คิดอย่างนี้มันทำการตลาดให้บริษัทใหญ่ๆบริษัทเนี่ยรวยได้แต่ทำไมจะทำให้ตัวเองไม่ได้มันจะมั่นใจอย่างนี้เสมอนักการตลาดทุกคน แต่วันหนึ่งเวลามันไปทำจริงทำได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรมันทำเป็นแต่การตลาดแต่มันบริหารการตลาดไม่เป็น นักการตลาดมันทำการตลาดเก่งแต่มันบริหารการตลาดไม่ได้ มันทำการตลาดมันแค่ชูให้ขายได้ แต่เวลาบริหารตัวเองมาบริหารไม่ได้บริหารเวลาไม่ได้บริหารคู่ค้าไม่ได้บริหารร้านค้าที่มึงจะเอาของไปส่งให้เขาไม่ได้บริหารดิวดูคนนะวางแผนเก่งจริงแต่บริหารจัดการไม่เป็นมันก็เจ๊งเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ว คนทำการตลาดเนี่ยเวลาบริษัทเติบโตอ่ะผลงานนั้นเป็นของใคร ไม่ใช่ของบริษัทนะ มันจะคิดว่าผลงานเนี้ยเป็นผลงานมาที่มันทำการตลาดตัวนี้ได้ประสบความสำเร็จ ถามว่าจริงไหมก็จริงก็ต้องบอกว่าจริงแต่นั่นแหละโดนอีโก้หรืออัตตาตัวตนเข้าจู่โจมเรียบร้อยแล้วว่านี่คือฝีมือกูบริษัทอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีกู มันก็จะเริ่มมีอัตตาตัวตนวันหนึ่งเมื่อมันไปบริษัทไหนมันก็จะมั่นใจว่ามันเก่งก็จะเรียกเดินเดินแพงๆเขาก็อาจจะให้แต่เมื่อมันไปทำงานจริงผลงานไม่ได้เป็นอย่างที่มันพูดทีนี้แหละความชิบหายจะเกิดขึ้นในชีวิตมันแล้ว อาจารย์คือหนึ่งในนั้นเวลาเปลี่ยนงานก่อนหน้าที่จะออกอ่ะมีอีโก้สูงอัตตาตัวตนมากแล้วก็เปลี่ยนงานอย่างเงี้ยเงินเดือนก็สูงขึ้นเรื่อยๆทุกที่ที่ไปแต่เวลาไปทำงานสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างได้เป้าบ้างไม่ได้เป้าบ้างสุดท้ายแล้วเจ้านายก็อัดบีบเราสุดท้ายเราก็ตัดสินใจลาออกเปลี่ยนที่ใหม่ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ประโยชน์นะเขาได้ประโยชน์แต่เขาไม่ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญกับเรา แต่เราต้องการให้ทุกคนให้ค่าให้ความสำคัญกับเราเพราะว่าเราทำรายได้กับบริษัทเราทำประโยชน์ให้กับบริษัทแต่ความเป็นจริงมันคืออัตตาอีโก้ครอบงำเราเรียบร้อยแล้วนั่นแหละความล่มจมกำลังจะถึงมือเราแล้ว นั่นคือหนึ่งในเหตุผลที่อาจารย์ล่มจม เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยจะทำอะไรแค่ไหนก็ตามพยายามปล่อยอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิกิเลสตัณหาของตัวเองออกให้ได้อย่าโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์สมบัติเงินทองของคนอื่นต้องรู้จักพอประมาณในความสามารถของตัวเองที่มี อย่าเกินกว่าพอดีต้องมองตัวเองให้ชัดว่าเราเก่งจริง หรือแค่เพราะบริษัท support เราดี เราเก่งจริงหรือเพราะว่าเพื่อนร่วมงานเราช่วยเหลืองานเราดีเราจึงได้ความเก่งกาจนั้น เราเก่งคนเดียวไม่ได้นะถ้าเราขาดทีมนี้ไปทำงานกับทีมอื่นมันอาจจะไม่ smooth เหมือนทีมนี้ก็ได้เราเก่งได้เพราะเรามีทีมนี้เรามีเครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้เรามีเจ้านายให้โอกาสแบบนี้แต่การไปในที่ใหม่เจ้านายไม่ได้ให้โอกาสแบบนี้ตัดสินใจไม่ได้แบบเจ้านายนั้นไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อนในการ support แบบนี้แบบนั้นมันก็เกิดความล่มจมล้มเหลวได้เพราะฉะนั้นอย่ามั่นใจในเกินตัวเองเกินไปเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่เพราะเรา ต้องเข้าใจบริบทตรงนี้ให้ได้ ประมาณนี้เนาะอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขนั้นไว้ให้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดอยู่ขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตัวเองที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนานะขอให้กิจการรุ่งเรืองมากๆเด้อ